「また夢を見せて今日も元気で過ごせたらいいよね」「こんなに単純で当たり前なことが本当は一番見失いか」 ดงดิบนูเมเลฉายารังนักต้มหมูแลวต้องผ่านที่นี่ไปเพื่อไปยังสนามสอบที่สองสัตว์ป่าหายากหลายชนิดมีอยู่เฉพาะในป่านี้เท่านั้นและหลายชนิดที่เจ้าเลหิวกระหายและคอยหลอกล่อมนุษย์ไปเป็นเหยื่อของมันคอยระวังตัวให้ดีๆถ้หาหักหลงกลก็ถึงตายทีเดียวนั่นจะบอกในหะ้นายนี่พูดอะไรพิลึกเหรในเมื่อรู้ลูกกันแบบนี้แล้วใครจะยอมโง่ให้หลอกเล่าไม่จริงหรอกหมอมะโกหก จนนั่นเป็นตัวปลอมมันไม่ใช่กรรมการฉันต้องหักกรรมการตัวจริงอะตัวปลอมเหรอหมายความว่ายังไ,อไนะงอะงั้นแล้วคนที่อยู่ที่นี่เป็นใครกันละ่ละ,ละตัวจริงตัวปลอมหนวยเนี่ยตอนระวังนักมายากลจอมวายร้ายตัวปลอมงั้นเหรอแล้วใครพูดจริงใครพูดโก็จอะไรกันนี่ทำนยังไงอ่ะฮะเอาขึ้น่องเจับเท็จ เริ่มสงสัยในสองคนนี้ละขาโดนหลอกมาแล้วนี่ไว้ใจใครไดาไ<ม>ไหน้าเลยไปดีตรวนี่ก็นิ่งเหลือเกินแบบนี้จับยากนะมไม่มีปากไม่บ่นเลยไม่น่าเชื่อโดนหลอกมาตั้งหลายชั่วโมงเยอะแล้วล่ะทุกคนกําลังระสำนัสายของพระเจอมาราทอนสุดโหดในอุโมงค์นั่นทุกคนได้สติแตกนี่ลงุงแล้วไหนล่ะคือหลักฐานหลักฐานที่บอกว่าหมอนี่เป็นตัวปลอมอมาดูนี่สิ อะไรอ่ะอะไรปีศาจเลอปีศาจดูหน้าเลยโอ้โหหน้าเหมือนกับองการเลยนะด้วยฮะโอ้โหเนี่ยดูดูดมนุษย์วานอนใช่จังหมอเนี่ยมันก็คือมนุษย์วานนอนที่ในป่านูเป็นเล่แห่งนี้ไงมันกปล่าเป็นคนแล้วเอาอุบายเพื่อหลอกทุกคนตายใจจนนั่นน่ะเห็นพวกนี้กับมนุษย์วานนอนมันตั้งใจจะฆ่าผู้ชายทุกคนแล้วเอาไปกินเป็นอาหารยังไงล่ะเนี่ยหมอนี่แหละเออแต่จะว่าไปแล้วฉันเองก็สงหารใจอยู่เหมือนกันนะนะ นั่นสิตั้งแต่วิ่งอยู่ในอุโมงค์โหดนั่นแล้วสงสัยอยู่แล้วเชียวว่าทำไมถึงวิ่งเร็วเกินกว่ามนุษย์นั่นสิไอ้เดี๋ยวเวมันต้องโวยนะโวยโวยโวยลอยตันตันย้อมรับประศรีได้แล้วสิจิตใจของทุกคนเริ่มระส่ำระสายเพราะเหนื่อยมาจากช่วงแรกและยังต้องสับสนกับเรื่องราวที่เพิ่งได้รับรู้ถ้าอยากจะรอดจากที่นี่ไปได้จะต้องใช้วิจารณญาณตัดสินให้ดีๆนี่มันเป็นการทดสอบฮันเตอร์จริงๆเหรอฮะการทดสอบเหรอยังไงอ่ะ ดีมากก่อนเพราะคำพูดของนายเมื่อกี้เนี่ยทำให้คนหลายคนได้ฉุกใจคิดขึ้นก่อนนายเองก็รู้ดีไม่ใช่เหรอเหมือนตอนใช้เซนที่อยู่ในมิติภาพลงตาฮะไม่มีเลยอ่ะไม่มีเลยเหรอตอวได้ว่ามีก็ไม่เห็นได้กลิ่นเลยนี่ฉันว่าเขาปลอมตัวได้แนบเนียนมากเลยนะทําได้แนบเนียนงั้นเหรอเรายังมีวิธีที่จะพิสูจน์ได้ถ้าหากเป็นกรรมการตัวจริงก็ต้องมีใบอนุญาตเป็นฮันเตอร์ไงล่ะใบอนุญาตเหรอ ออช่ออคนที่สามารถแยกแยะฮันเตอร์ตัวปลอมได้ก็มีแต่ฮันเตอร์เท่านั้นเอ,องั้นก็แปลว่าคนนั้นก็คือฮันเตอร์องั้นเหรอสุดยอดเลยการ์ดหนะ้าโดยนยแยกเอาไปแล้วฉันก็โดนตีจนสลบจะทํา,อ,าทอะไรมันได้อะยังงั้นน่ะเหรอถ้างั้นเราก็พิสูจน์ไม่ได้ว่าคนไหนกันแน่ที่มีการ์ดเนี่ยเฮ้ยอ อย่างนั้นเยอ,อย่างนั้นเลยนี่แกเสี่แกแกทำอะไรนะ่ะฮะก็ใช้วิธีนี้มันเร็วกว่านี่นะ,นะ,นะแล้วก็สรุปว่าคุณก็คือตัวจริงใช่ไหมครับคุณกรรมาการ คนที่เป็นฮันเตอร์เหมือนที่ฉันอยากจะเป็นคงไม่หวยขนาดป้องกันตัวจากการโจมตีแค่นั้นไม่ได้หรอกคำชมหมดสักครู่ฉันขอรับเอาไว้แต่ว่าถ้าคิดเล่นงานฉันอีกไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตามจะถือเป็นการลบหลูกก่กรรมการและต้องถูกปรับให้ตกทันทีเข้าใจใช่ไหมครับครับอย่ากับเขาจงใจเอ๊ะคนที่จะเป็นฮันเตอร์ได้ต้องไม่มีทางหลงกลให้กับมนุษย์วานนอนนั่นหรอกเอาได้ ตอนที่มันบอกว่ามันโดนแย่งการ์ดไปฉันก็รู้แล้วว่ามันเป็นตัวปลอมมันแม่ฉันไม่เห็นเอกใจเลยแต่ว่าเจ้ากนที่ชื่อฮิโซกะมันก็ยังจงใจที่จะเล่นงานกรรมการนี่จะยืนเจ้าไปถึงไหนอะ่ะอืมไม่ต้องเสียใจไปหรอกนะการยอมพลีชีพื่อจะหลอกคนให้หลงกลมันก็เหมือนกับวัตจักรของธรรมชาติ จะได้กินหรือว่าจะถูกกินมันคือกฎของธรรมชาติงั้นเราก็ไปต่อกันเลยนะไปสนามสอบที่สองกันเถอะเดินเหตสงงาเมื่อกรามการเริ่มวิ่งมาราธอนกันอีกแล้วเหรอเนี่ยระวังตัวให้ดีนะเคลียร์ตตรงนี้เป็นนดูดด้วยเลอ เอ๊ะหมอกนี่นะก่อนไปข้างหน้าหน่อยถ้าเกิดค่าจากกรรมการอะเราต้องแย่แน่เลยและที่สําคัญนะต้องอยู่หางพัที่โซกะเอาไว้เป็นดีเอ๊ะหมอน,นั่นน่ะมันกำลังกระหายอยากจะฆ่าคนเขาเข้าหมอกเมื่อไรลงมือแน่นอนทำหน้าสงสัยมันก็ว่าฉันรู้ได้ยังไงใช่ไหมดมดูก็รู้ดมดูเหรอใช่เพราะฉันกับหมอน,นั่นน่ะเป็นคนประเภทเดียวกัน แต่ฉันตีหน้าซื่อแ้งถ้าเป็นไร้เลียงสาเหมือนเจ้าลิงตัวเมื่อกี้ยังไงล่ะรู้มอกอเดียนอายก็รู้เองคุณอภิา้าและโอลิโอคิดว่บอกว่ามาข้างหน้าอีกน้อยจะดีกว่านะโอ้ยเจ้า,า้าเอ้แต่ฉันทําได้ฉันก็ไปตั้งนานแล้วยังไงก็ได้รีบวิ่งไล่ขึ้นมาเถอะอือฉจะทําได้ที่ไหนเล่าเลิกลกัวคนอื่นก็ไปทั่วไม่ได้หรือไงเล่ะหมอกเริ่มหนาแล้ว แบบนี้ก็มองเห็นแต่หลังคนข้างหน้าเท่านั้นหลงกลโดนหลอมันอันตรายก็จริงแต่ถ้าอยู่ใกล้กับหมอนนั่นมันก็ยิ่งอันตรายยิ่งกว่าควรจะเร่งสปีดท,ทิ้งระยะห่างให้มากกว่านี้ <c oughs> แต่จะทิ้งหมอนนี่ก็ไม่ได้ซะด้วย <c oughs> โอยน่ารำคาญชะมัดอย่าจับนะผีเสื้อพวกนั้นเน่ย อนนมัะไรกดูนั่นสิเรารอดแล้วมีคนมารับแล้วเฮ้ยเดี๋ยวก่อนทำไมอ่ะเอมื่อี้นีเสียงอะไรเหรอคนติดกลับแล้วมั้งนี่นี่ข้างหลังไม่มีใครตามมาเลยอ่ะพูดจริงเหรอมันน่าจะมีอีกร่วมร้อยคนใช่นะ รู้สึกว่าพวกที่วิ่งตามหลังเรามามันจะโดนหลอกไปกินจนเกลี้ยงแล้วนะเนี่ยนี่นายทำไมถึงพูดเหมือนทองไม่รู้ร้อนแบบนี้นี่มันอะไรกันนาทิก้าในโอรีโอกอน ไม่ใช่เวลามาหวงคนอื่นนะหากติดกับอยู่ในหมอกนี่แล้วก็จบเพน่แน่รีบภาวนาอย่าให้ได้ยินเสียงหหยหวนของเพื่อนนาจะดีกว่านะฉันว่านี่แกทำบ้าอะไรของแกเนี่ยที่จริงฉันกะว่าโจ้เจอพอจะถึงสนามสอบที่สองดีกว่าแต่มันน่าเบื่อก็เลยลงมือ ฉันตั้งใจจะช่วยงานของคณะกรรมการไงเล่าฉันจะช่วยตัดสินให้เองว่าพวกนายนะ่ะมาจะเป็นฮันเตอร์หรือเปล่าสนใจไหมตัดสินด้วยไพ่เนี่ยเหลยในหมอกเนี่ยนะให้คลาดกับกรรมการกระจบเฮแล้วไม่มีทางมองเห็นกรรมการที่นำหน้าไปก่อได้หรอกสรุปว่าแกต้องสอบตกเหมือนพวกเราอยู่ดีนั่นแหละเสียมรารยาจริงๆเลยนะ <c oughs> เอาฉันไม่เหมารวมกับพูกแกได้ยังไงกันขอฟ่าเป็นของตำนานประยมโลกไม่มีอะไรที่คนอย่างฉันทำไม่ได้อยากคนรักให้ฟันหักแกไม่มีคุณสมบัติเป็นฮันเตอร์หรอกได้ดีจะสั่งสอนแกให้หมดสิทธิ์มาสอบอีกเลย,อยเอาอย่างนั้นเหรอจะจัดการกับพูกแกขอใช้แค่ใบเดียวก็คงเกินพอแล้วพูดไรเหลวไหลอ่ะใช่ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายนักมายากลฮิซุกะจะขอเปิดการสแสดงในบัดนี้ ขอเชิญชมแมจิกโชชุดพิเศษกันได้เลย<อ>โชว์ล้วเราโชว์บ้างจุดไม่ได้ให้ <laughs> ไปแล้วออ้้าา ใช่แล้วสิอาวุธของเ,ขเราอยู่ในกระเป๋าซะด้วยเลโอลิโอโก่อนนี่ตอนนี้เป็นบ้าชัดๆเลยลองทุนวิ่งยอ้อนกลับไปช่วยคนอื่นเหรอใช่แล้วบ้าบอรจริงๆเลย <c oughs> ทุกคนสอบตกหมดที่เหลืออยู่ก็มีแค่พวกนายสามคนสินะแกนักแกแล้วพวกนายนะจะเริ่มก่อนเหรอเดี๋ยวพอฉันให้สัญญาณร,ารีบแยกย้ายกันหนีเลยนะว่าไงนะไอ้นี่มันไายกาดไม่ว่าดักฆ่าคนไหนเวลาที่ต้องดวงกับมันตัวตัวยังไงก็ต้องมีเผลอให้เราได้โอกาสได้เล่นงานแต่หมอเนี่ยไม่ใช่หรอก จริงอยู่นะตอนนี้ถึงเราจะมีกันสามคนแต่ก็ไม่มีทางต้านมันได้หรอกฉันว่านะี่ยทำไมลองดูก็ไม่มีทางรู้หรอกนะพวกนายต้องมีจุดมุ่งหมายแรงกล้ายอยากจะเป็นฮันเตอร์ไม่ใช่เหรอฮะถึงงานนี้เราเจ็บใจแต่เราควรถอยก่อนนะอย่างนั้นหรอกนเป็นการตัดสินใจที่ดีงั้นชันใจะให้พวกนายสิบวินาทีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เก้าสเอาละจะเล่นกับใครก่อนดีนะ,ะ,ะฉันทำใจไม่ได้จริงๆจะมาคุกเข่าขอชีวิตอย่างนั้นเหรอตรงกันข้ามกับที่แกคิด ไม่งานอยู่ฝ่าเดียวฉันทนไม่ไหวแล้วเป็นไงก็เป็นกันสิงหน้าเข้ามาเลยม,ม,มาจะมัดเลยไปซะเถอะ หน้าตาไม่เล้วนี่นะในความโกรธและความมุ่งมั่นยังแฝงไว้ด้วยแววตาแห่งความอ่อนโยนใจกล้าไม่เบาแต่ว่าหมดโอกาสของแกแล้วลาขัดอไม่เล้วเลยไอ้หนู เบ็ดตกปลาเหรอเป็นอาวุธที่น่าสนใจดีพอยืมดูหน่อยได้ไหมส่งมาให้ฉันซิอ้อวผู้ต่อสู้ของแกคือฉันตั้งหากเล่าเฮ้ แทนเพื่อนอย่างนั้นนี่เป็นเด็กดีจริงๆอืมนายสาพันอ๋กลับมาเหมือนกันเหรอไม่แล้วไม่เลวเลยนี่นะสรุปว่าสิ่งที่สำคัญกว่าอื่นใดก็คือมิตรภาพอย่างนั้นเหละ องั้นเหรอจะไปเดี๋ยวนี้เหรอนาะเลโอลิโอไม่ต้องห่วงฉันไม่ฆ่าเขารอกเพราะหมอน,นี่ก็สอบผ่านเหมือนกันหมายความว่าไงอ่ะอืมเอาเลโอลิโอขึ้นมานะถ้าอยากจะได้คืนก็ตามฉันมาสิ ก่อนไม่เป็นไรใช่ไหมทางนี้แหละรู้ดีขนาดนี้เชียวเหรอ,อก็ขอลอนที่เลอโอรีโอใช้อ่ะกลิ่นมันแปลกกว่าใครจมูกนายดีก็หมาเลยอ,อีกอย่างนะแถวเนี้ย<อ>มีสร้างสัตว์ตายเกลือ่อนเนี่ยก็เป็นเครื่องชี้ทางเลยล่ะสงสัยมันก็จะจู่โจมแต่โดนที่สกัดจัดการซะเรียบ แต่ว่าที่ที่สุกะกำลังจะไปคงไม่ใช่เส้นใชัยแล้วนะหมอแนน,เ,นเป็นมานรร้ายมันอาจตั้งใจล่อเรอาไม่เป็นเหยือ่อเพื่อฆ่าพวกเราก็ได้นะถึงอย่างนั้นก็เถอะเราก็จะทิ้งเลโอเลโอไม่ได้แล้วนะอขอโทษนะที่ฮิสุกะบอกมาว่าฉันกับเลโอเลโอสอบผ่านแล้วนะ่ะมันหมายถึงอะไรกันเหรอฮะหมอนั่นบอกว่าจะเล่นไปกรรมการสอบสรุปว่าเจ้าฮี่สุกะ มันตัดสินพวกเรายังไงล่ะตัดสินเหรอแต่ฉันน่ะก็แค่เจ้าหน้ามันเท่านั้นเองอนะแต่ก่อนหน้านั้นน่ะนายก็ซัดมันจังๆด้ทีนึงอืมมันก็ใช่อ่ะแต่เลโอลิโอก็กระโดดใส่แต่โดนมันซัดความไปซะก่อนมันก็ยังสอบผ่านงั้นเหรอมันคงไม่มีคุณสมบัติเป็นฮันเตอร์นะแต่ว่าความสามารถของมันน่ะสุดยอดเลยโดยเฉพาะเรื่องการต่อสู้ฝีมือมันเหนือมนุษย์อย่างพวกเราอะที่ไม่ติดเลยคนที่เคยต่อสู้มายาวนาน จะมีช่วงที่เจอหน้าคู่ต่อสู้และรู้สึกถึงกลิ่นของคู่ต่อสู้ได้และนั่นก็ต้องอาศัยประสบการณ์สัญชาตญาณเพ<ห>ื่อจะได้วิเคราะห์กลิ่นที่ได้รับไม่แน่นะวิโซกะามันอาจจะรู้สึกว่ากลิ่นตัวของนายและก็เลโอลิโอเป็นกลิ่นเดียวกันก็ได้กลิ่นเดียวกันเหรอใช่คนที่มีกลิ่นเดียวกันมนเลยอ่านนึกเสียได้ว่าไม่น่าคาสตอนนอออี้ขอโทษนะฉันไม่น่าพูดทำร้ายจิตใจนาย ไม่ล่ะคิรุว้ว่าพูดเหมือนนายเปียบเลยนะเขาบอกว่าเป็นประเภทเดียวกับหมอนั่นก็ามีกลิ่นเดียวกันก่อนนายไม่ใช่คนประเภทเดียวกับหมอนั่นนะอย่างน้อยๆหมอนั่นก็ไม่มีคุณสมบัติเป็นฮันเตอร์ลักนณะอย่างนั้นเหรอเออกอนตอนที่ฮิสุกะาเข้ามาใกล้ๆฉันนะนะฉันกลัวมากแทบอยากจะวิ่งหนีเลยแต่ฉันก็หันหลังกลับไปไม่ได้แล้วตอนที่คิดว่าคงจะไม่มีทางรอดแล้วสถานการณ์จวนตัว ตอนนั้นอาจจะโดนฆ่าตายก็ได้นะแต่มันแปลกมากที่ฉันนะ่ะกลับรู้สึกตื่นเต้นขึ้นมาไม่รู้ทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นไปได้อะกอนใกล้จะถึงแล้วละ่ะอือแค่ใกล้แล้วยังไม่ถึงอีกเหรอแกจะเลย ไม่ไหวเหนื่อยแล้วเกินผ LIKE ู้นั้นไม่ได้มาเหรอเหมือนคนจะไปจับมัมมี่ก็จะกลายเป็นมัมมี่ซสเองก็คือกันนั่นแหละวิ่งกลับไปช่วยเพื่อนก็เหมือนสมัครใจจะตกรอบน่ะนะก่อนหมดเวลาทุกคนเก่งมากที่ผ่านมาได้ที่นี่คือวนาอุทยานมิสกา เป็นสนามสอบที่สองของทุกคนรู้สึกว่าพวกเราจะมาทันนะเลโอเลโอกับพิซกะล่ะเฮ้ยเลโอเลโอโอ,อ้มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยอนอกจากตรงแขนแล้วส่วนอื่นก็ไม่เป็นไรโอ้ยดูดูหน้าฉันสิดูดิด ก็ปกติดีนี่นะปกติตรงไหนอ่ะโธ่ฉันไม่โดนอะไรมาเนี่ยนี่นายจำอะไรไม่ได้เลยนะเหรอฉันจำได้ที่ไหนก็นเล่าจำได้แต่ตอนที่เข้าไปในป่าเท่านั้นนะยังอื่นจำไม่ได้อย่าบอกเขารู้ดีกว่ามั้งนายว่างไงอืมงั้นก่อนอื่นก็ต้องแสดงความยินดีกับทุกๆุกคนนะทุกคนที่มาอยู่พร้อมกันนาทีนี้ทุกคนสอบผ่านรอบแรกแล้ว ขอวอวยพรให้ทุกๆคนโชคดีในการสอบด่านที่สองนะดีใจจังเลยอ่ะนายยอดมากคิดรึวะนายใช้เวทมนต์อะไรเหรอเนี่ยฮะไม่นึกเลยว่าพวกนายจะรอดกลับมาได้นะ,ะเฮ้ยตามกลิ่ขนของเลโอลิโอมาเหรอฮะใช่แล้ว,วนายนี่พิลึกวคนจริงๆเลยแฮะมันจะต้องเป็นหมาแน่ๆเลย <laughs> อย่างนั้นเหรอ ผ่านรอบแรกมาได้148คนมันผ่านเข้ารอบมาได้มากกว่าที่คิดไว้ซะอีกนะแต่ว่าแค่นี้ยังไม่เท่าไหร่หรอกรด่านที่สองต้องเจอเมนจิกระบูฮาล่าอย่างรหน่ะไม่แน่ว่าด่านนี้จะรอบไปได้สัก50สิบคนก็ตจนขึ้นอ,อยู่กับโจทย์หรือไม่ก็อาจจะเหลือไม่ถึงสิคนก็นได้งั้นรอด,ดูสถานการณ์ต่อไปอีกสักพักดีกว่าใกล้ถึงเวลาแล้วล่ะ ตื่นเต้เหมือนกันนะใช่ไม่รู้ว่ามีคนประเภทไหนโผล่มาอีกมันอาจจะโผล่มาจู่โจมเราเลยก็ได้ใช่ยโยด่านต่อไปเป็นด่านทำอาหารนะครับที่จริงผมนะ่ะมีอาหารชนิดหนึ่งที่ผมถนัดมากเลยอย่าลืมติดตามชมฮันเตอร์ฮันเตอร์ตอนหน้านะครับ แล้วพบกันนะ